เหรอ เหรอ ส่งเดือน อยู่นี่อยู่ข้างบน เหรออยู่นี่นั่งอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนไง อยู่ข้างบนเดินขึ้นมาดิ
อะไร มึงจะกลับเลย โอ้
ตา
อยู่ล่าง
สนใจ
ฮะ
เยี่ยวเลย
ไป แล้วมึงเดินทางเลย ฮะ มึงเดินทาง ฮะมึงที่ไหน
เดี๋ยวกัน อะไรบ้าง 20เอาเขาสั่ง30เอ้า เปิดต้องนานไม่แห้งเลย
หยุด นั่งลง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 
ไม่เกี่ยวผม
ไม่รู้เรื่องเลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ หยิบโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์
มีเท่าไหร่บ้าง
ค่อยๆหยิบค่อยๆ
ตัวอีกไหมไม่มีแล้วนะใส่แมสดีครับ
นี่ถอดเสื้อ ถอดเสื้อคุณ
เอายาบ้ามาส่งให้เขา แล้วก็เนี่ยคือเงินค่ายาบ้าที่เขาชำระให้ถูกต้องไหม แล้วยาบ้าอยู่ไหน นี่ใช่ของพี่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ที่พี่มาจำหน่ายให้กับพระนี่ใช่ไหมครับกี่เม็ดเนี่ย
30
30 เม็ดนะพี่นะแล้วเงินที่เท่าไหร่ตกลงซื้อขายเท่าไหร่
ก็ แล้วแต่พี่จะให้
หลวงพี่จะให้ก็เท่าไหร่ล่ะที่พี่คุยกันนะปกติซื้อขายเท่าไหร่
1,500
1,500 1,500นี่กี่เม็ด30 เม็ด 1,500 ใช่เปล่าแล้วนี่เท่าไหร่นับดิพี่ลองนับดิ นี่เจอที่เขาเจอที่ไหนเนี่ย
ครับเจอที่มือผมครับ
เจอที่มือนะ เท่าไหร่ครับ 1,800 ใช่ไหมฮะ
แปด ครับผม
ตกลงซื้อขายกันแถวละ600ใช่ไหม
แถวว่า500ครับ
แถวละ500ก็ไม่รู้แล้วเอาตอนที่เขาอัดเสียงไว้แล้วตอนโทรศัพท์ซื้อขายกันนะนี่เขาตรวจยึดได้ที่มือพี่ใช่ไหม
ครับผม
โอเคเลขอ่านเลยทีละตัวเลย
เห็นไม่ชัดครับ
เห็นไม่ชัดเอาไปดูใกล้ๆ
หนึ่ง
จอจาน 7862369ตรงนะครับ
ให้กับพระที่ติดต่อล่อซื้อยาบ้าจากพี่นะพี่นะ ในชั้นต้นเนี่ยผมจะแจ้งข้อกล่าวหายังไม่ต้องครับจะมารีบอะไรตอนนี้ ทะเบียนรถพี่ทะเบียนอะไรครับพี่ตา
4
47คันนี้ใช่ไหมพี่แล้วพี่ซ่อนไว้ที่ไหนยาโอเค
นี่ นั่นแหละอยู่ใน
อยู่ในไหนพี่อยู่ในนี้ใช่ไหม
ครับนั่นแหละ
พี่ไปดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลยครับ
นั่นแหละอยู่ตรงเดียว
อยู่ในนี้ใช่ไหมพี่ เดี๋ยวค่อยๆเปิดดู
นั่นแหละครับ นั่นแหละอยู่ในนั้นนั่นแหละครับ
ในนี้เหรอ
ครับผมนั่นไม่มีครับไม่มี
โอ้เยอะเหมือนกันเนี่ยโอ้มีไอซ์ด้วย ไอซ์ด้วยเหรอ
เขามีครับมี
แกะดูไหมครับแกะเลยไหมครับ
แกะเบื้องต้นนะครับแกะได้เบื้องต้น
มันมีถุงเปล่า ปตังนี่ปตังนี่
นี่ปะตังนี้
เออ
อะไรนะครับ
โอ้